สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้โน้ตจะมานำเสนอลุคอารยาเอฮาเกตตอนไปงานภาพยนตร์เมืองคานส์ค่ะ ลุคนี้มีคน request มานะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ
The way you smile, the way you laugh, the way I can't help
เริ่มต้นด้วยการลงรองพื้นโน้ตจะทำคลิปแยกไปอีกคลิปนึงนะคะ สำหรับลุคนี้ลงรองพื้นก่อน ยังไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์ยังไม่ต้องเซตด้วยแป้งค่ะ เราจะข้ามมาแต่งตากันก่อนเลยค่ะ อย่าลืมลง eye primer ก่อนแต่งตาทุกครั้ง โน้ตใช้ที่แถมมากับ Naked ค่ะ มาเริ่มต้นสีแรกกันเลยค่ะ โน้ตใช้สีช็อกโกแลตของ Bobbi Brown ส่วนแปรงที่ลงโน้ตใช้แปรงสองสองหกของ แม็ก ใส่ที่ใช้สองสองหกเพราะว่ามีปลายที่เล็กค่ะ สามารถจิกบล็อกได้ เพราะถ้าแปรงใหญ่มากเราจะควบคุมสีไม่ค่อยได้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการจิกบล็อกช่วงบริเวณหางตา ตอนนี้ไม่ต้องซีเรียสค่ะ จิกไปก่อนตามเบ้าตาที่เรามี แล้วค่อยมา blend อีกครั้ง
You are, you are.
ลุคนี้เราจะเน้นการลงสีช่วงบริเวณหางตาค่ะ ส่วนขอบตาด้านล่างก็ใช้แปรงสองสองหกกับสีช็อกโกแลตสีเดิม เมื่อมองดูเราจะกะเป็นช่วงสามเหลี่ยมบริเวณหางตานะคะ ให้เส้นล่างเส้นบนมาบรรจบกัน ถ้าเส้นล่างยังไม่คมไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามีวิธีแก้ การลงสีเปลือกตาด้านบนเราไม่ต้อง blend ขึ้นไปสูงมากมากเกินไปนะคะ ให้มันเลยช่วงพับของตาเราไปแค่นิดเดียวพอค่ะ จากนั้นลงสีดำใช้แปรงที่เล็กๆหน่อยนะคะ เพราะอันนี้เราต้องการรายละเอียดค่ะ สีดำเราใช้ charcoal ของ Bobbi Brown ค่ะ ส่วนการลงสีดำนี้เราจะลงตามแนวขนตา เน้นช่วงบริเวณหางตาและ wing หางออกไปค่ะ
Just know.
เพื่อนๆยังไม่ต้องรีบ blend ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ลงสีไปก่อนค่ะ ส่วนขอบตาด้านล่างแล้วก็กะลงสีดำประมาณเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ
I love yous tend to mute the noise.
พอลงสีเสร็จก็ blend ให้สีน้ำตาลกับสีดำเข้ากัน
Just says one thing, I love you. That's what I'm.
อารยาเริ่มมาแล้วค่ะตอนนี้
And there's no irony because
ต่อไปเติมไฮไลท์โหนกคิ้ว โน้ตใช้สี Bone ของ Bobbi Brown ค่ะ
I love you. And metaphorically,
มาถึงขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ เพื่อนๆหากระดาษทิชชู่แบบเปียก เลือกแบบแอลกอฮอล์ฟรีนะคะ เพราะเราจะนำมาเช็ดทำความสะอาดบริเวณขอบตาล่าง ให้ดูเฉี่ยวและเกรี้ยวกราดค่ะ อันนี้ซื้อที่วัตสันค่ะ ซื้อหนึ่งอีกอันหนึ่งหนึ่งบาทคุ้มเวอร์ค่ะ และนี่เป็นสาเหตุที่ทำไมเรายังไม่ลงคอนซีลเลอร์ใต้ดวงตา เพราะเราต้องเช็ดอยู่ดีค่ะ เห็นไหมคะ เส้นคมขึ้นมาเลย เมื่อใช้กระดาษทิชชู่แบบเปียกเช็ดเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็ลงคอนซีลเลอร์บริเวณนั้นได้เลยค่ะ วิธีนี้จะทำให้เราได้เส้นแบบเฉียบคมแบบมืออาชีพค่ะ
You are, you are every bit of beautiful.
You are, you are, you are every bit of beautiful.
พอลงคอนซีลเลอร์เสร็จ เราก็เซตด้วยแป้งตามปกติ จากนั้นเราจะกลับมาแต่งตาส่วนที่เหลือต่อค่ะ
Or place you are. You.
จากนั้นให้เพื่อนๆใช้อายไลเนอร์แบบดินสอ โน้ตใช้ L'Oreal Super Liner ค่ะ ลงบริเวณ waterline ของเรา จากหางตาจรดถึงหัวตาเลยค่ะ
Your joy. Metaphorically, this song just says one thing.
และเนื่องด้วยหารูปภาพที่อารยาหลับตาไม่เจอ โน้ตขอเลือกลงสีทองบริเวณหัวตาช่วงเปลือกตาบนแล้วกันนะคะ จากนั้นกรีดอายไลเนอร์ ช่วงบริเวณหางตา เราก็ตามน้ำไปเลยค่ะ ตามเส้นที่เราทำไว้เมื่อสักครู่
Of my time, your inspiration to this rhyme. You are, you are, you are the apple of my eye, the sweet sunshine.
นั้นดัดขนตา ปัดมาสคาร่าให้ท่วมทะลักค่ะ
You are, and metaphorically, this song just says one thing. I love.
สำหรับใครที่ยังรู้สึกว่ายังไม่เข้มพอ ก็เพิ่มเลยค่ะตอนนี้ ก่อนที่จะติดขนตา ถ้าติดขนตาแล้วจะเพิ่มลำบากค่ะ พอรู้สึกว่าทุกอย่างโอเค ก็ติดขนตาปลอมได้เลยค่ะ เพื่อนๆอย่าถามเลยนะคะว่าขนตานี้เบอร์อะไร ถ้าเทียบในกล่องที่เก็บไว้รวมกันแล้ว ขนตาคู่นี้คือย่าทวดค่ะ เสร็จแล้วค่ะในส่วนของดวงตา อีกอึดใจเดียวเราก็จะได้เป็นชมพู่อารยาแล้วนะคะ ในส่วนของคิ้ว เราจะเขียนด้วยสีน้ำตาลเข้มมากเลยค่ะ เพราะจากที่อยู่ในรูป คิ้วของอารยาเกือบเป็นสีดำเลยค่ะ
When you're not near, hear this song and
สำหรับการเขียนคิ้วด้วยแปรง โน้ตทำ how to ไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ หาชมได้เลยค่ะ
ring me up and hear my
ต่อไปมาในส่วนของแก้ม โน้ตใช้ Jill Stuart ค่ะ ส่วนสีอะไรคะ ไม่บอกค่ะ พูดเล่นค่ะ โน้ตใช้เบอร์สี่ สี Candy Orange ค่ะ เลือกแต่ฝั่งที่เป็นสีส้มนะคะ เพราะลุคนี้เราจะเน้นโทนส้มค่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้มแล้วปัดไปเลยบริเวณช่วงโหนกแก้มของเรา ส่วนสีนี้จะเป็นสีส้มที่ไม่เข้มมากนะคะ เราสามารถปัดคาง ปัดหน้าผาก ปัดอะไรก็ได้ให้ทำดูหน้าดูมีสีสัน ไม่ซีดเกินค่ะ ต่อไปกุญแจความเป็นซุปตาค่ะ shimmer ค่ะ ใครมี Shimmer Brick ของ Bobbi Brown หรือใครมี Soft and Gentle ของ แม็ก ก็ใช้ได้เลยค่ะ ปัดช่วงบริเวณโหนกแก้ม หน้าผาก คาง ทำให้หน้าดูสดใสมีออร่าค่ะ ส่วนสีปาก สีแบบชมพู่อารยาโน้ตไม่มีค่ะ โน้ตเลยขอเลือกสีเจล เนื้อ frost ของ แม็ก เนื้อ frost นี่จะเป็นเนื้อประมาณ ไม่ออกสีมากค่ะ แต่จะจะเน้นเงาซะมากกว่า
Are. You are every bit of beautiful.
เสร็จแล้วค่ะสำหรับลุคชมพู่อารยาที่งานภาพยนตร์เมืองคานส์เพื่อนๆอย่าลืมใช้ Make Up Setting Spray นะคะ ขวดนี้โน้ตได้มาใหม่ค่ะ เดี๋ยวขอใช้สักอาทิตย์หนึ่งก่อน แล้วจะมารีวิวให้ฟังนะคะ
You are the smile I can't replace. You are, you are.
อย่างที่บอกไปค่ะ ลุคนี้ดูจากรูปถ่าย อาจจะไม่เหมือนมากนะคะ แต่ทำเต็มที่แล้วค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกัน และที่ขาดไม่ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทั้งใน Socialcam Facebook และ YouTube นะคะ และผู้หญิงคนไหนที่ยังไม่ได้คลิกไลค์เพจผู้หญิงอยากหยุดสวย ฝากคลิกไลค์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ผู้หญิงที่ไม่หยุดสวย
Love you. I love.